สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ครับผมไปตามแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผมครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเพิ่น ส่งไลน์มาหาเก่ามาเชียร์ครับผม ว่าเลขปู่ครับผมว่าหันเพิ่นให้93ครับผม เพิ่นให้93เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่า บ่ทราบว่าเป็นปู่ วัดป่าที่ว่าปู่ครูบาหรือว่าอีกวัดหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจังไดไป ฟังนำกันครับผมในคลิปนี้ครับผม ครับ เพิ่นอาจสิบ่ได้ ลงคลิปครับผมว่าหันครับ หรือว่าปู่คนละรูปคนละองค์กันครับไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 ครับผมครับสำหรับเลขของปู่ จากอาจารย์สายบุญวัดป่านี่แหละครับพี่น้องเนาะครับว่างหัน ปู่ครูบาเพิ่นให้587ครับผมถ้าพี่น้องที่จำได้ครับ งวดนี้ ไปรับชมรับฟังนำกันได้อครับผมเพราะว่าก็มาเชียร์กับบ่ได้ลงอีหลีครับผมสำหรับเลขของปู่เพราะทราบว่าเป็น ปู่ครูบาหรือว่าปู่วัดป่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะไปทำบุญหลายวัดเด้อครับผมสำหรับอาจารย์สายบุญนี่ครับว่างหันเพิ่นว่าปู่บอก ไม่ออกนี่แหละครับผม93ครับพี่น้อง ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่า เก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณทั้งปู่ครับผมทั้งขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้อยู่วัดบ่ครับอาจารย์
ครับผม ลงมาซื้อกับข้าวให้สร้างครับผม
ครับ ที่ว่าไปเบิ่งอันเพิ่นสิ
สร้าง
สร้างกุฏิเห็นบ่ครับผม
ครับผมว่าจะเฮ็ดที่ให้อยู่วัดไอ้ครูบาล่ะครับ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้สร้างกำลัง
ครับ อาจารย์นั่น มันปู่ครูบาหรือว่าปู่วัดป่าหรือว่าปู่องค์ใดที่ว่าเพิ่นให้93
เนี่ยครับเป็น พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดของปู่ครูบาล่ะครับเพิ่นบ่ได้ไปธุดงค์นำครับ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ ครั้งที่แล้วนะผมมาหาเพิ่นผมว่าไอ้พระอาจารย์ผมอยากมาเฮ็ดกุฏิให้
ครับผม
ปู่บาดครับได้ถามว่าสิเฮ็ดหม้องใดนะครับเนาะ
ครับ
คุยกับเพิ่นล่ะครับแป๊บนึงแล้วล่ะบัดสิกลับเพิ่นก็ เลยถามพระอาจารย์ได้ตัวดีบ่ครับนะ
<laughs> ครับผม
เพิ่นก็ว่า เอ้าพ่อออกโยมพ่อออก ไปนั่งไส3-4หม้องก็ได้แต่ตัวเดียวนะเพิ่นว่าครับ
ครับ
นั่ง3-4หม้องก็ได้แต่93งวดว่าหั่นเพิ่นว่าครับ
โอ้อาจารย์เสียดายเนาะบ่ได้ลงคลิป
ครับครับผมว่าสิโทรไปอยู่เด้บัดนี้ก็เลยว่า ลองเบิ่งก่อนบัดนี้ผมก็
ครับ
โทรบอกไอ้คุณป้าติ๋มแหละครับเพิ่นอยู่นนทบุรีล่ะที่เพิ่น
ครับผม
เฮ็ดอยู่นำผมก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
โอ้ครับ
ครับว่าพระอาจารย์เพิ่นให้เด้อเพิ่นให้มาตัวเดียวเพิ่นว่าไปนั่ง3-4หม้องก็เห็นแต่93เพิ่นว่าตัวเดียวผู้รู้ครับ
ครับ
ผมว่า
โอ้นี่ที่คือว่าเป็นปู่คือที่ว่าบ่แม่นปู่ที่เพิ่นไปธุดงค์เนาะบ่แม่นปู่ครูบาครับผม แต่ว่าเพิ่นอยู่วัด
ครับ
นำปู่ครูบา ครับผม
แม่นแม่นแม่นครับผม
อืม
ว่ามื้อนี้ก็ไปพาจ้างไปเฮ็ดกุฏิแล้วก็ได้พ้อเพิ่นพอดีครับ
ครับ เพิ่นวางได้อาจารย์งวดนี้ครับ
ได้ถามเพิ่น เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเพิ่นว่าออก งวดนี้ไปนั่งอยู่สองหม้องเด้อเพิ่นว่า
ครับ
สองหม้องก็ได้ตัวเดียวกันเพิ่นว่าครับ
โอ้
หม้องแรกเพิ่นได้371ครับ
371
ครับ บัดนี้หม้องที่สองเพิ่นว่าก็ได้137เพิ่นว่ามันเลขตัวเก่า
137เป็นเลขนางเนกนิมิตนี่บ่ครับผม
ครับ ครับแม่นๆครับเพิ่นนั่งเอาเพิ่นแบบ
ตัดเลนนำครับพี่น้อง
ครับผม
อาจารย์ได้ตัดให้บ่นี่ครับ
ก็เอามาฝากมาต้อนครับเนาะ
เพิ่นตัดให้บ่
เพิ่นว่าไอ้71กับ37เด้อครับ
ครับผม
คันเราตัดรองกับ31เราก็ตัดได้นำจักหน่อยครับผม
ครับ
แต่ว่า งวดก่อนเพิ่นให้ตัวเดียวเลยคือ93ผมก็เสียดายอยู่เด้ก็ว่าสิโทรหาอาจารย์ก็มาเชียร์อยู่โอ้เสียดายได้เลขตัวเดียว
7137 <laughs> เสียดายเนาะครับผม
ครับผม
โอ้ครับ
ก็เลยเบิ่งไว้ก่อนนะงวดว่าหั่นเบิ่งแต่งวดก่อนหน้าผม
เบิ่งก่อนติครับผม ครับ โอ้เพิ่นก็
ครับ
แน่นอนอยู่นี่ ตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียวไหมอาจารย์โคโลเลยไหมครับ 93 ครับ
แม่นอยู่ครับ โอ้ งวดนี้
อัน
ก็ซ้ำตัวเดียวแหละครับพี่น้องกลับเลขซื่อเนาะ
ครับ ครับครับ
371 137
คุณป้าอยู่นนทบุรีเพิ่นหลังเลขออกเพิ่นโทรมาทันที
โอ้เนาะครับ
อาจารย์หลายบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ผมก็เสียดายผมก็ เอาอยู่ครับผมเห็นบ่ได้เอาหลายเพราะว่า
ครับ
ครั้งแรกครับเนาะที่เพิ่นบอกสู่ฟัง
แม่น ครับผม
ครับก็เบิ่งก่อน
เพิ่นนั่นเพิ่นเฝ้าวัดอยู่หั่นติครับผม
แต่งวดนี้เพิ่น ครับครับเพิ่นเฝ้าวัดที่นี่แหละครับ มีปู่สองรูปครับที่นี่ผมเฮ็ดกุฏิให้เพิ่น
ครับ
ครับผม กำลังสร้างกำลังเฮ็ดกำลังตั้งเสาอยู่ครับพระอาจารย์ตอนนี้
ครับผม
เพิ่นอยู่
โอ้ สุดยอดเลย ตัวเดียวว่าหั่นครับพี่น้อง93
ครับผมก็เสียดายอยู่ครับโทรหาอาจารย์ก็มาเชียร์กันสิตัวเดียวโคโลนะครับ
แม่นอยู่ครับผม <laughs> เอาว่าเป็นหยังหรอกอาจารย์งวดนี้เอา ก็ได้มานำผู้ให้มาแล้วครับ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับเพื่อได้โชคได้ลาภเป็น โชคเป็นลาภนำกันพี่น้อง FC ครับกับอาจารย์สายบุญกับปู่ครับ เอาเก่ามาเชียร์กะสิ นำตัวเลขนี้ไปสู่พี่น้อง FC ครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผม ครับก็
ครับครับ
สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับช่วงนี้เป็นเลขนางเอาเลขนิมิตก้อนครับพี่น้องเนาะสำหรับเลข คำนวณอาจารย์ก็รอจะเข้ากันได้ครับผม ครับ ครับ พอดี ก็มาเชียร์กับพี่น้อง FC ก็ เกินหัวมวลเมื่อกี้แหละครับผมเพราะว่า ก็ยังบ่ได้ทราบข้อมูลว่าเป็นปู่องค์ใดครับพี่น้องเนาะครับก็ได้ทราบกัน พร้อมๆกันได้ครับผมว่าเป็นปู่ที่ว่าเพิ่นอยู่วัดครับอยู่วัดที่พี่น้อง FC ที่ได้ไปทำบุญสร้างห้องน้ำนะครับผมครับสร้างห้องน้ำให้ปู่ เพิ่นจะมีปู่ครูบาอะไรกับปู่ที่องค์ที่ให้93เนี่ยครับพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่นำกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปธุดงค์นำปู่ครูบาครับผมเพิ่นอยู่วัด ครับ ตอนนี้กุฏิก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมเอาโทษที่ครับผมห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็มี เททางก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เหลือก็จะเป็นกุฏิครับพี่น้องเนาะกุฏิที่อาจารย์เพิ่นจะ สร้างให้ปู่ครับผม ครับ เลขเพิ่นให้ว่างหัน93ครับผมตามที่อาจารย์ เว้านี่ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ครับผมปู่ให้มาคือ371เด้อครับพี่น้อง371 137ครับก็ถือว่าเป็นเลข ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะครับ ถ้าเป็นมา3ตัวนี่ก็ถือว่าสุดยอดเด้อครับผมจังใดก็ ลองเบิ่งกับปู่หรือว่าพี่น้อง FC จะตัดครับผมเพราะว่าปู่ก็ ให้ตัดเด่นมี71กับ37ครับผม71กับ37หรือว่า31ครับพี่น้อง3คู่ ครับ ทำมาตรงๆกับจีดีครับพี่น้องเนาะ371หรือว่า137ครับ นี่เป็นแนวทางตัวเลขกับปู่ครับผมที่ ว่าเป็นปู่คู่บาได้ครับพี่น้องปู่ของ ที่ว่าเพิ่นอยู่วัดเดียวกับปู่คู่บาแหละครับผมครับที่อาจารย์สายบุญตอนนี้เพิ่นก็สร้างกุฏิให้อยู่ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกัน16มิถุนายน67ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ